สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Tarisland นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว MMO นะครับซึ่งเป็นเกมมือถือด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สามารถเล่นบนเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับเล่นแบบ Cross Platform กันได้เลย ตัวเกมนี้นะครับก็เปิดทดสอบรอบที่ 2 แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะเข้าเล่นได้กันแทบทุกคนนะครับผมลิงก์โหลดก็ใต้คลิปเหมือนเดิมสำหรับคนที่สนใจนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกมเศรษฐี 2 และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ ก่อนจะเข้าไปเล่นตัวเกมนะ เราก็ต้องมาทำการสร้างตัวละครก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้มีทั้งหมด 8 สายด้วยกันนะแล้วก็เนี่ยสายแรกจะเป็น Barbarian Fighter นะครับ ซึ่งจะมี skin ให้เราเปลี่ยนด้วยนะ ทุกสายเลยนะครับ จะมี skin ให้เราเปลี่ยน แต่ว่า skin การที่เราจะได้มาเนี่ย เราก็ต้องไปทำการร่วมอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกไว้อยู่นะตามนี้นะครับ สายต่อไปเลยครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็น Warrior ครับผมนี่เลย นี่พอเปลี่ยนปุ๊บนี่เท่กว่าเดิมอีกนะครับ โอเค สายต่อมาครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น Mage ครับผมนี่เลยฮะ นะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆนะเดี๋ยวมันจะยาวไปครับคลิปนี้นะสายต่อมาเลยครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Paladin ครับผมนี่เท่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะเอาในช่วงของเริ่มต้นนะครับ สร้างตัวละครมาให้ดูก่อนนะฮะเอาไว้ตอน Open Beta เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในส่วนของระบบต่างๆของตัวเกมนี้นะครับสายต่อมาอันนี้ครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบมืดๆหน่อยเห็นไหมฮะแสดงว่าเรายังเลือกไม่ได้เพราะว่าเรากด next ตรงนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ จะเป็น Shadow Swordman นะครับผมน่าจะมาในอนาคตนะฮะนี่เป็นสายว่องไวมาเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเค ต่อไปครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น Priest ครับผมนี่ Priest นะ อันนี้เป็นแบบ skin ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับนี่แบบอีเวนต์แบบอีเวนต์นะครับโอเค สายต่อไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Ranger ครับผมนี่ก็เปลี่ยนประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายสุดท้ายเลยครับ ตัวนี้จะเป็น Bard ครับผมโอเคนะครับ ตามนี้นะ เปลี่ยนเอาเลยนะครับ พอเราเลือกในส่วนของสายอาชีพถูกใจแล้วนะครับ แล้วก็กด next ไป ส่วนตัวผมเนี่ยผมกะว่าจะเลือกเป็น Priest แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็กด next ตรงนี้นะ นี่ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้เรามาทำการปรับแต่งในส่วนของตัวละครนิดหน่อยนะครับ ว่าเราจะปรับแต่งอะไรประมาณไหนยังไงนะครับนี่เห็นไหมจะเอาแบบบางประมาณไหนยังไงนะครับ หัวโตก็ได้นะนี่แต่ว่าผมจะเอาแบบสมส่วนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตรงพวกนี้นะครับก็ปรับแต่งได้เพิ่มเติมนะนี่เปลี่ยนทรงผมได้นะครับ ตรงนี้โอ้ เอาเรื่องอยู่นะผมยาวผมว่าผมยาวน่าจะน่ารักกว่าเอาผมยาวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีผมได้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีผมเป็นสีทองแล้วก็ skin นะครับผิวโอเคผมเอาขาวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคิ้วนะครับ เอาคิ้วประมาณไหน คิ้วอันนี้ดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้นะครับตรงนี้สีนะครับสีของคิ้ว โอเคเอาสีธรรมชาติประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรอีกเอ่ยโอ้มีเราเปลี่ยนหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมนี่ สีข้างในตานะครับก็ลองมาเลือกดูแล้วกันนะในส่วนตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็กด next ไปครับเขาก็จะให้เราทำการตั้งชื่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนแล้วก็เข้าไปด้านในตัวเกมกันดีกว่านะครับผมโอเคเสร็จแล้วกด play ไปเลยจ้าเข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเลยนะครับผมเราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ดูภาพสิเห็นไหมภาพเกมโคตรสวยเลยทุกคนนะครับมุมกล้องก็หมุนได้อิสระเลยนะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับหรือว่าซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับก็ได้หมดเลยเห็นไหม นี่ครับผม เป็นเกมที่ภาพถือว่าค่อนข้างสวยอีกเกมนึงเลยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยตัวเกมนะครับเราจะทำการขยายแผนที่แบบนี้ได้นะกดที่แผนที่เสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าในตัวแผนที่เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีเป็นจุดๆแบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของจุดวาร์ปนั่นเองนะครับสมมุติว่าเราจะวาร์ปไปยังจุดนี้นะครับถ้าเกิดมันขึ้นเป็นสีแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเราเปิดจุดวาร์ปแล้วนะครับแล้วก็กดมาแล้วก็ทำการกด confirm ครับเพื่อทำการวาร์ปไปเห็นไหมมันก็จะทำการวาร์ปไปแล้วครับนี่ มายังจุดที่เราต้องการมาแล้วครับดูดิภาพยังสวยเลยทุกคนเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าเล่นอีกเกมเลยแหละนะครับผมนี่ฮะแล้วก็น้ำเนี่ยนะครับเราก็สามารถลงไปว่ายได้นะครับว่ายน้ำเห็นไหม นี่ว่ายน้ำแบบนี้เลยครับโอ้เอาเรื่องจัดๆนะฮะ โอเคอุ้ยเหมือนจะมีของอะไรให้เราเก็บด้วยนะครับเนี่ยถ้ามันขึ้นเป็นแบบวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับเราลองไปดูได้นะแล้วก็ ทำการเก็บได้นะครับ บนพื้นดินก็เก็บได้นะจริงๆแล้วนะครับโอเคเนี่ยกดเก็บแบบนี้เห็นไหม มันก็จะให้เราเก็บแล้วนี่เห็นไหมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับก็เก็บไว้แหละนะครับผมมันเหมือนแบบเป็นการปลดล็อกอะไรสักอย่างในแผนที่นะอุ้ยมีน้ำตกตรงนี้นี่ว่าโอ้ว้าวน้ำตกก็สวยด้วยนะครับโดเด่นไหม มีคนมาเดินเที่ยวเหมือนผมด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้ นะครับทีนี้ก็ตัวเกมเนี่ยเขาจะมี quest ด้วยนะ quest จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยด้านขวาของจอนะครับเราสามารถกดติ๊กได้นะแล้วก็มันก็จะพาเราไปยังจุดที่เราจะไป quest นะครับอย่างเช่นอันเนี้ย quest มันไกลใช่ไหมเราก็สามารถที่จะกด warp ไปได้เลยนะครับแต่ถ้า quest ไหนที่มันไม่ได้ไกลมากนะครับคือจะต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ไม่มี auto ในส่วนของการวิ่ง quest อัตโนมัตินะครับรวมถึงการโจมตีต่างๆเนี่ยก็ไม่มี auto ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบ auto เนี่ยอาจจะไม่ชอบเกมนี้เลยก็ได้ส่วนใครที่ไม่ชอบ auto อยู่แล้วนะครับน่าจะตอบโจทย์สำหรับเกมนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการพาไปดูการต่อสู้สักหน่อยละกันในส่วนของการต่อสู้เนี่ยนะครับตัวเกมเขาก็จะมี monster เนาะบนแผนที่ต่างๆนะครับรวมถึงแบบว่า เวลาที่เราไปลง dungeon อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปลงกับเพื่อนๆได้นะครับผมเนี่ย monster เนี่ยจะอยู่บนแผนที่แบบนี้นะครับ แล้วก็เดินหามันดูนะครับผมเราสามารถที่จะสู้กับมันได้นะครับ แบบนี้ปั๊บกดใช้ skill ไปนี่ฮะ พวก skill ต่างๆ ก็ถือว่าสวยดีนะ เวลาใช้ skill นะครับแบบนี้เนี่ย ยิ่งถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันใช่ไหมภาพตัวเกมผมว่ามันค่อนข้างที่จะสดแล้วก็สวยดีนะครับ นี่จากการกับ monster ประมาณนี้นะ ปั๊บโอเค นี่ใช้ skill คือของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะ ผมไม่ค่อยชอบเกมที่มันไม่มี auto นะครับ เอาจริงนะ ผมชอบเกมที่มี auto นะครับ มันกดลำบากไง <laughs> เนี่ยฮะเราต้องใช้มือนะครับ กดมือเองเลยนะครับผม บอกแบบนี้นะโอเค ทีนี้ก็ในส่วนของแบบแผนที่ใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ warp เนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันจะมีจุด warp แบบนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นจุด warp นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปิดจุด warp เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นสีแบบอย่างเงี้ยสีเทาๆเนี่ยอย่างนี้ครับ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดจุด warp แต่ถ้าเราเปิดจุด warp เมื่อไหร่มันจะขึ้นเป็นสีแบบนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดเราอยากจะ warp ไปยังจุดต่างๆ แบบนี้เนี่ยแล้วก็แค่กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำการ warp ไปได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็ผมมาเปิดจุด warp แล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเป็นมุมสูงแบบนี้ ดูดิ โอ้โหบรรยากาศนะครับ ภาพอย่างสวยนะครับด้านล่างเนี่ยทะเลนะครับผมซึ่ง เราจะได้ยินเสียงน้ำทะเลด้วยนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆนะครับค่อนข้างสวยภาพสวยมากๆจริงๆนะเกมนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบ auto นะครับ ก็เข้ามาเล่นได้เลย แล้วก็ภาพเนี่ยสวยงามมากนะครับ สังเกตตอนนี้นะครับว่าจะมีฝนตกด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะมีระบบสภาพอากาศด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับ ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหม ตอนช่วงฝนตกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมทำการ warp ไปยังอีกจุดจุดหนึ่งดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น quest นะเดี๋ยวผมจะ warp ไปนะครับผม ไปรับ quest หน่อยนะฮะเดี๋ยวจะพาดูว่าถ้าเกิดไอตัว quest เนี่ยเวลาที่เราจะกดไปนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ warp มายังอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัว quest นะครับมันจะมีแบบว่านำทางเรานะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะไปยังไงเนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับตรง quest นะปุ๊บกดติ๊กทีนึงนะครับ แล้วมันจะมีจุดบอกนำทางเราไปนะครับ ว่าไอตัว quest นี้เนี่ยมันอยู่ทางไหนนะครับเห็นไหมสังเกตนะมันจะมีลูกศรสีส้มๆแบบนี้เนี่ยอันเนี้ยนะครับผมมันจะเป็นจุดที่นำทางนะครับ แล้วก็จะบอกเราเลยว่าเนี่ยตัว quest เนี่ยจะห่างออกไปอีก 52 เมตร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการวิ่งไปนะครับ หรือว่าจะทำการขี่สัตว์ขี่ก็ได้นะเนี่ยมันจะมีสัตว์ขี่ให้เราขี่แบบนี้ด้วยเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับนี่มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีก quest หนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยเข้ามาโอเคเดี๋ยวผมลงสัตว์ขี่ก่อนแล้วก็กดรับ quest นะครับจะเป็นตัว F ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ครับอ่ะแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการต่อสู้ใช่ไหมอันนี้นี่ไงเห็นไหมครับสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมเนี่ยก็สู้ไปอ่ะ นี่ครับ quest แต่ละ quest มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็ทำการแบบเล่นตามที่ตัวเกมเขาแนะนำนะครับ มันแอบยากอย่างเดียวแหละสำหรับตัวผมนะก็คือการที่มันไม่มี auto แล้วเราจะต้องกดเองนะครับ <laughs> ผมไม่ชอบจริงนะผมไม่ชอบเกมที่ไม่มี auto นะครับ มันดูน่าเบื่อสำหรับผมอะ บางทีเราไม่ได้มีเวลามานั่งกดทั้งวี่ทั้งวันไงนึกออกไหม ปั๊บโอเคเนี่ยจัดไป เอาดิ โอ้มันมีแบบไอ้นี่เกราะป้องกันเนี่ยบอกว่าเนี่ย โอเคอ่ะเสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเหมือนแบบให้เราลอง <laughs> นะครับ quest ก็จะเป็นประมาณนี้กดคุยไปนะครับก็ส่ง quest นี่ได้ของมาใหม่แล้วเห็นไหมก็ใส่ของไปปุ๊บประมาณนี้เป็นต้นนะครับมาดูเมนูของเกมหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าตัวเกมนี้เขามีเมนูอะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็เล่นมาถึงแค่เลเวล10เท่านั้นนะครับอันนี้ยังปลดล็อกไม่หมดนะครับผมอ่ะมาดูด้านล่างเห็นไหมอันนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูกระเป๋านะครับก็ลองเข้ามาดูว่าในกระเป๋าเรามีอะไรเนาะประมาณนี้นะครับส่วนนี้นะครับก็จะมีทั้งเมนูตัวละครอะไรต่างๆครับลองกดเข้ามาดูเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นตัวละครเรานะครับมันก็จะบอกว่าเราใส่อะไรอยู่บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าให้เราทำการแบบกดใส่ในส่วนของฉายาได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรากดเข้ามาดูในส่วนของร้านค้าได้นะลองกดเข้ามาดูนะครับแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าร้านค้าแลกเปลี่ยนของต่างๆนะครับไอตัวสัตว์ต่างๆแล้วก็มาซื้อในนี้ได้นะแลกเปลี่ยนนะครับเนี่ยของอย่างอื่นนะครับก็มาซื้อได้เหมือนกันเนาะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ในส่วนของตัวละครของเราแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกนี้ครับความสำเร็จนั่นเองนะครับผมก็ลองกดเข้ามาดูนะมาเช็คดูว่าอันไหนที่เราสำเร็จแล้วนะครับถ้าเกิดสำเร็จแล้วก็กดรับของรางวัลได้เห็นไหมแบบนี้ครับมันก็จะให้เรากดรับไปได้เลยนะครับผมอันนี้ปลดล็อกอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย ลองกดเช็คดูนะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าให้เรามาลองนะครับลองชุดนะครับผมพวกเนี่ย costume ต่างๆนะครับสวยหล่อเท่นะครับผมประมาณนี้นะอุ้ยถ้ามีชุดอันนี้ใส่ก็น่าจะเท่ไม่เบาเลยนะเนี่ยผมว่านะครับแล้วก็พวกอาวุธต่างๆนะครับก็จะมีแบบ skin ของมันนะครับผมเห็นไหม นี่ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ แล้วก็เนี่ยครับมีแบบนี่ส่วนหัวด้วยนะ สังเกตครับส่วนหัวเห็นไหมกดใส่ครับส่วนตัวก็มีด้วยนี่เห็นไหมส่วนตัวตรงนี้นะครับ เป็นส่วนเสริมเข้ามาของตัวเกมนี้นะครับนี่มีวิ้งวิ้งในตัวแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่ของเรานะครับที่เราได้มาใช่ไหมตัวไหนที่เรายังไม่มีก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันบอกว่าให้เราหามาจากไหนนะครับซึ่งสัตว์ขี่เท่ๆก็มีค่อนข้างเยอะนะนี่โอ้โหอุ้ยตรงนี้เท่ว่ะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับนี่โอ้โหเสือเท่จัดๆเลยนะครับเฮ้ยทำไมมันบอกว่า7วันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคส่วนต่อมานะครับก็จะมีอันนี้ครับอันนี้จะเป็น quest นะมันก็จะบอกนะครับว่านะตอนนี้เรามี quest อะไรอยู่บ้างนะครับเรารับ quest อะไรนะครับก็ลองมาตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เมนูต่อมาครับอันนี้จะเป็นเมนูในส่วนของ skill นั่นเองครับ นี่ครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรด skill ได้เลยนะครับอัปเกรดทีเดียวแบบนี้ครับปุ๊บกดอัพไปนี่เห็นไหม ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็มาทำการกดเรียนรู้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีแต้มแล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะครับก็ลองอ่านดูว่าเราต้องการความสามารถอันไหนก่อนนะครับก็ทำการเรียนรู้ไปประมาณนี้เป็นต้นนะครับส่วนนี้จะเป็นแบบว่า skill ultimate นะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกนะครับตามระดับไปเนาะ ส่วนเมนูอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเมนู dungeon นะครับเราสามารถที่จะไปลง dungeon กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ซึ่งอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยตามระดับเลเวลตรงนี้เห็นไหมไอตัว dungeon อ่ะนะครับเฮ้ยอันนี้ใครชวนผมมาวะเนี่ย ไม่เข้าครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆยังไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้นะครับส่วนนั้นบนก็มีแบบว่าให้เรามากดรับของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางช่วงบางตอนมันจะมีแจ้งอยู่นะครับผมก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ โอเคเอาเป็นว่าในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยผมจะเอาบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมใครสนใจก็เชิญโหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปตัวเกมนี้ยังอยู่ในช่วงทดสอบนะครับเป็นช่วงทดสอบรอบที่2แล้วนะก็น่าจะโหลดเล่นกันได้ทุกคนแหละนะครับโอเคไปละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับ